โอ้โห นี่ฉันอุตส่าห์จองตั๋วเครื่องบิน เพื่อจะได้มาอเมริกา เพื่อจะได้มาเข้าบ้านผีสิงแบบนี้ ดีสุดๆ เอ๊ะ แล้วทำไมคนนี้ถึงหน้าตาน่ากลัว หน้าตาแบบนี้อ่ะ อ้าว เราถูกล็อกในคาร์นิวัลที่ถูกทอดทิ้ง ทอดทิ้งในไหนหรอ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ทอดทิ้งในไหนเนี่ย ฉันอ่านไม่ทัน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเกมที่เป็นสวนสนุกผีสิงนะคะ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้นะคะ แล้วก็มีคนนี้นะคะ ช่วยบอกทางเรานะคะ แล้วเขาก็พูดอะไรก็ไม่รู้ <coughs> นี่อย่าเพิ่งเข้าไปสิที่นั่นมันนะ มันอันตรายมากเลยนะ เฮ้ยฉันไม่เชื่อหรอก ฉันจองตั๋วอเมริกาเพื่อมาที่นี่เลยนะ แต่เราไปกัน โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงทางรถไฟถึงได้กลายเป็นแบบนี้เนี่ย ขาดแถมข้างล่างยังเป็นลาวาอีก แบบนี้เราต้องทำยังไงล่ะเนี่ย นั้นฉันคงต้องกระโดด จึ๊บ เฮ้ย มีเพื่อนคนนึงหล่นลงไป ฉันรู้จุดจบของที่นี่แล้ว ฉันต้องรีบไปก่อน <coughs> เฮ้ย ลูกโป่งสีแดง เขาจะนำพาเราไปที่ไหนเนี่ย หรือว่าจะนำพาไปข้างล่าง อึ๊บ นี่เราจะต้องมากระโดดตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้โห โห ลูกโป่ง แข็งจัง อึ๊บ ฉันต้องรีบไปแล้ว เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ เร็วๆนี่ ผ่านทางนี้ ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่าง ออกมาจากห้องหม้อไอน้ำบางประเภท โอ้โห ไฟนี่นา เฮ้ย จุดจบเพื่อนเบคอน รีบไปดีกว่า เออ ฉันก็โดน โอเค ฉันต้องรีบไปแล้ว คุณต้องการซื้อมินิ อะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาเลยดีกว่า ฉันถึงทางสุดท้ายแล้วนี่ ต้องรีบแล้ว เออ โอ้โห กำลังจะไปเลย ไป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  โอ้โห ตรงนี้จะต้องโดดท่อเหรอเนี่ย กลัวจังว่ามันตกไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยผ่านแล้ว หา <laughs> ถ้าแกเข้ามาใกล้ฉันอีกนิดเดียว ฉันจะจับแกเข้าไป อะไรเนี่ย มือของตัวตลกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง รีบไปดีกว่า โอ้โห อึ๊บ ผ่านแล้ว ส่วนตรงนี้ฉันก็คงต้องกระโดดออบบี้อีกแล้ว เฮ้ย อึ๊บ โอ้ เฮ้ย เมื่อกี้ฉันทำพลาดเหรอเนี่ย รีบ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  ไม่งั้นเราจะไม่ออกจากสวนสนุกนี้ได้ นี่ฉันอุตส่าห์จองตั๋วเครื่องบินมาจากประเทศไทย มายังอเมริกาเลยนะเนี่ย ฉันต้องมาเจออะไรเนี่ย เฮ้ย ส่วนตรงนี้ก็คงต้องกระโดดรอบ ตรงนี้ฉันเวียนหัวจะตาย แล้วผู้หญิงคนนี้มาทำอะไรเนี่ย คุณทำอะไรตรงนี้เนี่ย ฮะ โอเค ฉันรีบก่อนดีกว่า โอ้โห ลงมาเริ่มใหม่เลย เฮ้ย ถึงสักทีเกือบตายแน่ รีบไปดีกว่า ทางตรงนี้น่ากลัว โอ้โห นี่ฉันต้องมาเจออะไรบ้าง รีบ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  ก่อนที่มันจะสายเกินไป อึ๊บ จึ๊บ อึ๊บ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  ถ้าฉันล่วงลงไปฉันจะเจอกับจุดจบที่น่าสะพรึงกลัวอีกแน่นอน Yes ถึงแล้ว โอ้โห ประตู ช้าจริงๆ ฮะ ถ้าฉันพลาดแค่นิดเดียวฉันตุยเลยนะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ ได้แล้วผ่าน มันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นา รีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ย ดูเหมือนว่าฉันจะออกจากที่นี่ได้แล้ว เออ นี่ จิม ว้าว ฉันได้ยินเสียงตัวละคร ตัวตลกหัวเราะ เธอต้องไปที่ชิงช้าสวรรค์นะ ไม่งั้นตัวตลกจะนำเธอไปเป็น เป็น เป็นอะไรอะ เฮ้ย โอ้โห ชิงช้าสวรรค์ เฮ้ย ช่วยด้วย ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ ฉันต้องรีบไปแล้ว ชิงช้าสวรรค์รอฉันด้วย รอฉัน ด้วย รอฉัน รอฉันด้วย yes ฉันรอดแล้ว โห นี่มันวิวอเมริกาเหรอเนี่ย ฉันรอดแล้ว ส่วนเจ้าตัวตลกนั่นมันก็ตามฉันไม่หยุดเลย โอเคค่ะทุกคนก็คือตอนนี้นะคะ เรามาที่ชิงช้าสวรรค์เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ต้องมาเล่นออบบี้นี้อีกครั้งนะคะ ใครที่ไม่ได้ยินเสียงต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากไมค์ฉันมันเบา <gasps> นี่เราทำเพื่อนตายเหรอ โอ้โอ เอาเบคอน อึ๊บ ผ่านมาได้แล้ว เก่งมากเก่งมาก อึ๊บ จึ๊บเอ้ย เกือบ นี่นายรอฉันด้วย อ้าว โอ้โห ต้องมาเริ่มใหม่เลยอะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ผ่านแล้ว นี่ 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 เธอน่ะ รู้ไหมถ้าจะออกจากนี่ได้ มีทางเดียวเท่านั้นนะ กระโดดขึ้นไปบนเครื่องเล่นนั้นสิ ได้ ไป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  เครื่องเล่นกำลังจะมา เครื่องเล่นกำลังจะมา โอ้ยฉันกลัว ฮะ นี่มันที่ไหนเนี่ย ปล่อยฉันลงก่อน ไป ไป เอ๊ะ นี่มันลาวานี่ เอ้า เฮ้ย ฉันบอกว่ามันจะพัง ฉันบอกว่ามันจะพังนะเนี่ย มันเป็นไร โอ้ ลงสิ โอ้ย เกือบตายแน่ รีบไปดีกว่า โอ้โห ถ้าฉันพลาดไปแค่ก้าวเดียวนะ ฉันตุยอย่าง แบบโอ้โห อนาถเลยแหละ นะ แต่ฉันก็ผ่านมันมาได้อยู่ดีแหละ ง่ายๆ กระจอก อันนี้ก็ง่ายๆ ง่ายๆ ไปไปไป อ้าว จิม จะโผล่มาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ว้าว นั่นคืออะไรอ่ะ อ๋อ มีเพียงวิธีเดียวที่จะค้นหาได้นะ เธอต้องเข้าไปในนั้นน่ะ ฮะ อะไรมันเนี่ยจิม ฮะ นี่ฉันอยู่ในนรกเหรอเนี่ย นรก โอ้ ไอจิม เฮ้ย ฉันคงต้องกระโดดใหม่ ฝีมืออับบี้ฉันพังหมดเลย จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ฉันต้องผ่านออกจากที่นี่ กูเดียว เฮ้ย กว่าฉันจะผ่านเนี่ย ว่าแต่ผู้หญิงคนนี้ก็โดนมาเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันต้องคงต้องวิ่งไป ไม่เลย ฉันต้องถอยอ่าง จิมรออยู่ตรงนี้ จิมรอฉันแป๊บนึงนะ โอ้ no ฉันจะผ่านไปได้ยังไงเนี่ย ให้ในที่สุดฉันก็มาหาจิมได้ จิม อ้าว สีเหลืองเนี่ย จะทำให้คนอะวิ่งไวมากๆเลยนะ จริงเหรอ ฉันจะลองนะ โอ้โห เร็วเกินไปไหม ฉันต้องค่อยๆ ฉันอย่าประมาท อย่าประมาท อย่าประมาท อึ๊บ ประมาทจริงๆด้วย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว จิมช่วยขอโทษฉันมาเกิดใหม่แล้ว อย่าประมาท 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 อึ๊บ โอ้โน โอ้ย จิมเอ้ย ผ่านไปไหนดอก เฮ้ย ก่อนจะมาถึงตรงนี้ได้ ยืบ จิม ฉันมาหาแล้ว ฉันตายรอบที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โอเค แล้วฉันจะต้องไปไหนต่อล่ะ เออจะจิม ฉันต้องไปทางไหนต่ออะ เจมไม่เห็นฉันไหม สีฟ้านี้จะทำให้คนกระโดดสูงขึ้น อ๋อ ขอบคุณมากนะจิม ทำให้ฉันกระโดดสูงขึ้นนั่นเหรอ เอ้ยเอ้ย no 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 โอ้ no โอเค โอเค เยี่ยม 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 สวยละ สวย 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 นั่นแหละ อืม จิม ไอจิม เย้ ผ่านแล้ว ไป โอ้ มาใหม่ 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 อุ้ย ตาย ไม่เป็นไร คนอย่างเรามันเท่ระเบิดอย่างนี้ก็ต้องผ่าน อยู่ เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค โอเค Hey you สวัสดี โอ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย จิม นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่คุณไม่รู้หรอว่าคุณกระโดดเข้าไปในภูเขาไฟนั่นน่ะ แล้วก็สถานที่อย่างเนี้ยมันดูน่ากลัวมากๆเลยนะ คุณจะเข้าไปจริงๆหรอ แต่เรายังติดอยู่ที่นี่ก็ต้องออกไปสิ บ๊ายบาย อะไรเนี่ย ทำไมถึงฉันตัวจิ๋วแบบนี้ เปิดสิ เปิด เปิด เฮ้ย ฉันคงต้องกระโดดแล้วแหละ ราชาออบบี้อย่างฉันเนี่ย ยังไงก็ทำได้ เอ๊ะ ทำไมฉันดูเออทุกคนมันดูเหมือนแบบยังไงไม่รู้อ่ะ อึ๊บ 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 โอ้โหเฮ้ย ฉันผ่านมาได้แล้ว กว่าจะรอดนะ และที่นี่มันคือเขาวงกตหรืออะไรเนี่ย แล้วทำไมมีกับดักเยอะแบบนี้เนี่ย เฮ้ย คำถามมากมายอยู่ในหัวของฉัน อะไรเนี่ย แนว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  ฉันอยากเล่นนะ แน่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 ไม่น่าเลย เสีย โอเคเราต้องเอาใหม่ เพราะว่าเราไอ้นี่นะ จริงๆมันไม่ได้ยากนะแต่เรามันแบบเราชอบ มันชอบพูดอะแล้วมัน เพราะว่าเราไม่มี สมาธิอะ เฮ้ยผ่านสักที หาวงเวียนอะไรเนี่ย โอ้ยฉันต้องรีบฉันต้องรีบ อ้าว โอเคเข้าใจแล้ว Oh no. Oh no มันจะปิด Oh no เฮ้ย ผ่าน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 แล้วผ่านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคได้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  ผ่านแล้ว <gasps> เกือบตาย โอเคเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปประตูนี้กันเลย เฮ้ย ดูเหมือนว่าเราจะใกล้ผ่านแล้วละจิมทำอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เธอ ดูนั่นสิ ดูเหมือนว่ามันเป็นทางออกจากโรงแรมแล้วนะ เธอ กระโดดขึ้นไปบนรถไฟเหาะแล้วไปจากที่นี่กันเถอะ ได้เลยเออ รถรถไฟเหาะแบบใด นั้นเราไปกันดีกว่า ไม่รอช้าจิมเราไปก่อนนะ One two three go โหทำไมรถไฟเหาะมันช้าแบบนี้เนี่ยจิม โอ้โห รถไฟอะไรเนี่ย เร็ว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  อะไรเนี่ยทำไมช้าอย่างนี้ โอ้จะเริ่มเร็วแล้ว โอเคโอเค เร็วๆหน่อยสิ ฉันจะผ่านแล้วนะเนี่ย One two three ไป ตกเช้าเหมือนเดิม ฮ่า ทำไมมันช้าอย่างนี้ ดูเหมือนว่าจะใกล้ทางออกแล้วนะเนี่ย ไปไปไปเร็วๆ ฮะ อะไรเนี่ย อ้าว ฉันตื่นมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย นี่มันรถไฟฉันนี่ โอ้ เย่ เย่ เย่เย่เย่ เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินตรงไปเหรอ ลองเดินไปตามแล้วเขาก็ให้กลับ ฮะ ไปหาจิมดีกว่า ไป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  จิม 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 โอ้ นี่เรามาถึงเส้นชัยกันแล้ว ใช่ไหมเนี่ย โห นั่นคือการขี่ที่ขรุขระสุดๆ ฉันเกลียดมัน ใช่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฉันก็เป็นผู้ชนะ ฉันออกมาจากที่นี่ได้แล้ว เย้ เย้ แต่มีสิ่งจริงๆอยู่สองสามอย่าง ที่ อะไรของคุณ เฮ้ย ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงจนตอนนี้นะคะ ก็พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งมกราคมสอง พันห้าร้อยหกสิบเก้าแล้ว ขอให้ทุกๆคนนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะร่ำรวย มีแต่โชคลาภเข้ามา ขอให้สิ่งที่ไม่ดีนะคะออกไปและสิ่งที่ดีเข้ามาค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้าของช่องก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย